ล่าสุดนี้น้องน้ำตาลเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว สนามบินสุวรรณภูมินี่เนืองแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาแฟนคลับชวนคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ
ครับ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิกับ นาว ยี่สิบหก ค่ะ
คิดในใจว่าแบบเราจะเข้าไหมทั้งๆที่แบบตัว
เชิญครับ
เปิดหน้าที่พี่ก่อนครับ
เต็งก็ยังไม่เข้าเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยแบบ
ครับผม
พร้อมแล้วเชิญเลยนะคะ
ช่วงสุดท้ายนั้นจะเป็นเราไหม
ตอนนี้ครับบรรยากาศสดจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับบรรยากาศสดตอนนี้จากที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ลุ้นในใจ นึกอย่างเงี้ยว่าใครมา
แฟนคลับหนาแน่นครับเต็มถึงชั้นสองนะครับบริเวณขาออกนะครับและบริเวณชั้นสามที่เป็นโซนของร้านอาหารรีสอร์ทครับ
ก็
เมื่อน้ำตาล- ชลิตาเดินออกมาจากบริเวณเกตทางออกนะครับมีเสียงกรี๊ดเสียงเรียกชื่อน้ำตาล-ชลิตาอยู่ตลอดเวลานะครับ
เป็น ความ ที่ท่านเมตตาเรานะคะก็ ตื้นตันใจมากค่ะที่ครั้งหนึ่งทูลกระหม่อมหญิงนงลักษณ์ได้
และตอนนี้ครับบรรยากาศสื่อมวลชนได้ให้
เชียร์เราไม่คิดว่าท่านจะ
ได้รอต้อนรับน้ำตาลเป็นจำนวนมากครับ
เชียร์นางงาม
พอน้ำตาลมาถึงบริเวณโซนพักรับรองนะครับ
เป็นเกียรติมาก
มีการ รับช่อดอกไม้จากผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
สิ่งที่น้ำตาลได้ใจ คนไทย ประเทศก็คือตอนที่ได้
ออกขออภัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับ
พูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าบนเวทีตอนนั้นคิดอะไรอยู่บ้างความรู้สึกตอนนั้น
รองผู้อำนวยการท่า อากาศยานสุวรรณภูมิครับผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากร
ความรู้สึกตอนนั้นก็
ตรวจของผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับและคณาจารย์จากโรงเรียน
คำคำคำจากที่ได้ฟัง
จากโรงเรียนภูลเจริญวิทยาคมครับซึ่งเป็นโรงเรียนของน้ำตาล- ชลิตา
มีฟังคำถาม ก็ ในใจก็คือ
หลังจากที่เมื่อสักครู่ครับเธอขึ้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสิ่งแรกที่เธออยากทำเมื่อกลับมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาถึงเมืองไทยครับสิ่งแรกที่น้ำตาลอยากทำคือการกินส้มตำครับ
นึกอยู่อยู่แค่คนเดียวเลยค่ะเพียงแค่ คนเดียวเลยที่เราแบบว่า นึกได้นะตอนนั้นแล้วก็อยู่กับเราตลอดไม่ว่าตันจะทำกิจกรรมอะไรหรือว่าตันจะไปไหนก่อนที่ตันจะขึ้นเวทีก่อนที่ตันจะ
นอกจากนี้น้ำตาลจะพูดอะไรอีกไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
สัมภาษณ์หรืออะไรแล้วแต่ตันจะไหว้ ท่านก่อนเป็นคนแรกค่ะเพราะว่าท่านก็เป็นเหมือนกับ แรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับเราเวลาที่เราอยู่ต่างบ้านนะคะ
เข็มกลัดที่กลัดมาวันนี้เป็นเป็นเข็มกลัดอะไรคะ
เป็นเข็มกลัด รอเก้าค่ะก็เป็นตัวเลขเก้าค่ะ
ความตั้งใจหลังจากนี้ค่ะน้ำตาล ของเรามีความตั้งใจอะไรยังไงบ้าง
หลังจากนี้ล่ะคะก็ต้องดูต่อไปค่ะว่าต้องมีอะไรบ้างก็อยากจะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเรียนให้จบค่ะแล้วก็อาจจะทำงานช่วยครอบครัวค่ะ เพื่อนๆแต่ละประเทศก็น่ารักค่ะ ตาลก็จะสนิทมากที่สุดกับโคลัมเบีย ยู เอส เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาก็อย่างที่แบบเห็นกันว่าแบบตาลกับ แอนเดรียก็จะแบบหน้าคล้ายกันเขาก็จะบอกว่าเป็นแฝดแฝดเอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ใช่ค่ะก็มีการแลกสายสะพายกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งมาเล่นที่ห้องตาลว่าแบบ อยากอยากอยู่รูมเมทกันเลยตั้งแต่แรกเลย ใช่ค่ะก็เมื่อวานนี้เข้ามาที่ห้องก็เลยแบบนางไม่มีชุด <laughs> ก็เลยแบบว่าขอยืมชุดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
และนี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งจากการให้สัมภาษณ์ของน้ำตาล-ชลิตา ส่วนเสน่ห์บน Miss Universe Thailand นะครับหลังจากที่ได้กลับมาจากการประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับหลังจากนี้น้ำตาลนะครับจะได้เดินทางกลับไปพักผ่อนกับที่บ้านที่จังหวัดสมุทรปราการครับและหลังจากนั้นจึงได้มีเดินสายขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้การสนับสนุนรวมถึงพบปะสื่อมวลชนต่อไปครับ หากมีบรรยากาศความอัปเดตการเคลื่อนไหวของน้ำตาล-ชลิตาอย่างไร ติดตามได้กับทีมข่าว นาว26 ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพศธรค่ะ
ขอบคุณครับครับต้องบอกน้องน้ำตาลนะว่าพี่มนชัยกับพี่สุภวรรณยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับ